สวัสดีครับ เอาพี่ป๋องออกให้ควานโมกวาดเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลย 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 ไปเฮ้ย เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลยเออเอา เอา เอ้ยชิด ต้องเอาออกก่อนนะครับให้พี่โมกวาดหน่อย ควานเอกเขาไม่อยู่ เขาไม่ได้มา เป็นช้างควานเอกนะครับแต่ว่า ช่วยกันเลี้ยง เพราะว่าเป็นพี่น้อง นะครับ อันไหนที่ช่วยกันได้ต้องช่วยนะครับ เอา ตุ้ม ตุ้ม ขึ้นไม่ไหว พี่ป๋องยกไม่ค่อยสูง ตัวสูงเลย พี่เป๊ะ ขี่พี่ป๋องต้องขี่สบายนะ FC ถ้าไปแบบบังคับเขาแล้วเดี๋ยว เขาไม่โอเคนะ ดังนั้นแล้วเราต้องแบบ ทำตัวให้สบายสบาย รู้ใจกันดี FC ผมเลี้ยงหลายปีมาก พี่ป๋องนี่ไม่ชอบการบังคับ ชอบการเอาใจ แต่เริ่ม <laughs> แต่เริ่มงง ฮะ โอ้ยมีตะเกียบเยอะนะ แต่เราโอ้ย จุยกินเจม บนสูงบน บน มวย บนแน่ตะ กินก่อนทีหลัง จะเม็ดต่อ ไปไหน ไปไหนนี่ ฮะ น้ำปัน ที่ไหนมี บ้านหนองบัว อ๋อโอเค แต่ก่อนพี่ป๋องนี่ตัวเล็กๆใน FC คิดว่าไม่ใหญ่อ่ะแบบ คิดว่าเขาจะไม่ยาวนะ ขี้เหร่มากเลยนะ แต่ตอนเขาเริ่มเป็นหนุ่มนะ ขัดหมดแบงหมดเลย ตอนเขาเป็นหนุ่มนะ FC เหมือนก็จะพูดคุยกันยากนะ พอโตมาอยู่กับควานเอกเขาก็นิสัยเขา ก็คุยกันง่ายนะตอนอยู่เชียงใหม่มีบางช่วงก็คุยกันยากนะ แต่เริ่ม เฮงงานปะ เนี่ยเวลา งานมีก็ว่าโอ้ขี้เกียจเนาะ พองานไม่มีนี่ก็ถามหางานเนาะพวกเราเนาะ ไม่มีเงินเด้ ที่จริง <laughs> เชือกนี้เป็นของควานแสบนะเอกสิทธิ์เป็นของควานเอกนะครับ แต่ดวง มันจะสลับกันนะครับ ไม่เป็นไร ช่วยกันดูคือเก่า โอ้กินน้ำเยอะแท้ เนาะ เอาอีกสักเป๊กไหม ช้างใครมัดตรงนี้นี่ แล้วไอ้ทองเงิน ตื่นแล้วบ่
อาบน้ำแล้วมานอนอีก
คนอะไรหรอ
นะ
ลูกใคร
ปูนปูนกี่วะปูนตะลืมบ่รีนะ
คนไหนวะ
เราตำเกาะมือนิ่มซ้อมที่
เมน
บัก
แล้วใครไปรับยายมา อ๋อ ไปหมดบ้านเลย อ้าว อ๋อบนสุบน บน อาบน้ำให้เขาหน่อย เดี๋ยวเขาว่ารักแต่พี่เอกสิทธิ์ ขนพี่ป๋องเยอะเลย FC ก็จะอาบน้ำยากกว่าพี่เอกสิทธิ์หน่อย คือฉีดไปก็ติดขนนะ ทำไร กินได้บ่ อยากกินติ อยาก กินได้บ่ต้นอะไร เอา อะไรนะ จำเจ็บโป๊ะ อ๋อนกเจ๋ง ต้นนกกระปูดบอก อ๋อแกฝากอ่ะ ใช่ไหม โอ้ย ยืนก็ปวดเอวแคป เธอแคปหน้าจอครับ ล้างอัดฉีดนะครับ ยังอ้วนอยู่นะครับนี่ เวียไซเวียโนตาตะกุรเรา ตอนติจูยากับมันทม มากมาก ตอน7 ปีตัวเท่าถุงทองวะ พอมันมาอยู่นี่มันได้ยืดเด้มันไปยืดดิยืดตอนมันตกมันนี่ น้ำร้อน <laughs> ช้างอาบน้ำอุ่นตะเลิม โอ้ น้ำอุ่นต่อ
อุ่นពីណាក្តៅទាំងអស់ហើយ อุ่นទេក្តៅ
หัวพี่ป๋องจะเล็กนะครับ ไม่เหมือนหัวพี่เอกสิทธิ์นะ พี่เอกสิทธิ์หัวใหญ่นะครับ คนละแบบคนละทรง
10 นาทีแล้วแสบ
ฮะ
ครับไป
โอเค FC ก็อยากบอก FC นะครับว่า เราก็ไม่ได้ละเลยในหน้าที่นะ น้องควาญเอกเป็นน้องชายนะครับ ก็เป็นเจ้าของพลายป๋อง เขาไม่ได้มา ควาญแสบก็ต้องทำหน้าที่ช่วยนะครับ ถ้าควาญแสบไม่อยู่ ควาญเอกก็ต้องช่วยนะครับ นี่คือระบบพี่น้องนะครับผม ก็ช่วยกันไปช่วยกันมานะครับ เพราะเลี้ยงช้างต้องช่วยกันนะครับ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องพึ่งพาอาศัยกัน เวลาคนใดมีธุระ คนใดมีหน้าที่ไปทางอื่นนะครับ ที่ไปหลายๆ วัน ก็ต้องสลับช่วยดูแลกัน หมุนเวียนนะครับ หมุนเวียน หมุนเวียนนะครับ โอเค ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ